สวัสดีค่ะพบกับป้าถานะคะ วันนี้ป้าถาก็จะทำปลานิลนึ่งสามรสนะคะอ่า ป้าถาก็นึ่งปลาเสร็จแล้วนะทุกคนเนี่ยป้าถา นึ่งปลาไว้ก่อนนะคะ ป้าถาใช้ปลานึ่งนะป้าถาจะนึ่งเพราะว่าที่คนอย่างที่ทุกคนรู้เนาะป้าถาจะต้องดูแลสุขภาพใช่ไหมคะป้าถาก็จะใช้วิธี นึ่งปลานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทำน้ำราด ทำปลาสามรสนะคะทุกคน พอดีว่าเมื่อวานป้าถาไปหาหมอมาแล้วหมอนัด ป้าถาขาดโปรตีน หมอสั่งให้กินโปรตีนเยอะๆแล้วปกติป้าถาก็จะกินพวกปลาพวกนึ่งพวกอะไรผัดป้าถาก็ใช้น้ำอยู่แล้วเนาะเพราะว่าต้องดูแลสุขภาพ วันนี้ป้าถาก็นึ่งปลาแล้วนะคะนึ่งปลาเสร็จแล้วป้าถาก็จะมาทำ น้ำราดทำปลาสามรสมันก็จะออกสามรสเนาะ เปรี้ยวหวานออกเค็มนิดๆเพราะป้าถาจะเรื่องอาหารป้าถาจะคุมเรื่องเค็มนะคะทุกคน ไปค่ะทุกคนทีนี้เราก็มาทำน้ำราดกันเลยนะคะ น้ำปลาถ้ามันออกมากทุกคนเราก็เททิ้งได้นะเอาน้ำทิ้งไปก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะต้องราดราดน้ำใหม่ นะคะ คือเรื่องการทำอาหารก็ ทำในแบบฉบับที่ทุกคนต้องการทุกคนทานได้ทุกคนกินได้ ไม่ต้องเลียนแบบใครนะคะแต่ถ้าเกิดว่าต้องการคุมอาหารเหมือนป้าถา ก็แนะนำเมนูที่ป้าถาทำนะคะคือทำทุกอย่างให้ผ่านน้ำมันให้น้อยที่สุด และเพราะว่าเราอายุมากแล้วใช่ไหมเราก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยเพื่อชีวิตที่เราได้อยู่ให้นานยื้อเวลาให้นานที่สุดนะคะทุกคน ไปค่ะเราไปทำผัดกันต่อนะคะ ป้าถาตั้งน้ำไว้เดือดแล้วนะคะทุกคน แล้วก็มาเตรียมใส่เครื่องกันเลยนะคะ อันนี้คือแบบฉบับของป้าถานะทุกคนนะ ใครที่ทำอ่าทำ ทำที่สูตรของตัวเองก็ทำไปทำทำได้นะคะทำแบบที่ตัวเองต้องการอันนี้คือของป้าถาก็จะใส่ กระเทียมนะคะ กระเทียมด้วยป้าถาจะใส่กระเทียมด้วยเนาะ ก็ป้าถาดูแลสุขภาพป้าถาต้องมีกระเทียมด้วย ป้าถาก็จะมีกระเทียม มีหอมใหญ่ แล้วก็มีพริก พริกสดนะคะสองสี แล้วก็ สับปะรดสับปะรดนี่ขาดไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าทำสามรสจะต้องมีจะต้องมี สับปะรด แล้วก็ มะเขือเทศนะคะ ป้าถาทำเยอะทำน้ำมันเยอะเพราะว่าป้าถากินกินผักเยอะไงกินผัก กินพวก สับปะรดมันจะช่วยย่อยมันจะช่วยย่อยได้ ก็เอาลงไปเลยนะคะทีละอย่าง หอมใหญ่ อันนี้ก็เรื่องช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันเนาะ คนที่เป็นภูมิแพ้เป็นหวัดอะไรพวกนี้ ส่วนกระเทียมมันก็พอกินเข้าไปกินเข้าไปอยู่ในร่างกายเราเขาก็จะกลายเป็นยาฆ่าเชื้อได้ช่วยต่อต้าน เชื้อไวรัสต่างๆส่วนหัวหอมนี่ก็เป็นภูมิคุ้มกันเสริมภูมิคุ้มกัน ป้าถาก็จะเป็นแนวสุขภาพนะคะทุกคนอย่างที่ทุกคนรู้กันเนาะ ถ้าคนที่เป็น เอฟ ซี ป้าถาจะรู้ว่าป้าถาทำไมต้องทำแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวป้าถาเติมน้ำก่อนนะเพราะป้าถาใช้น้ำเยอะ ส่วนปลาป้าถานึ่งก็ไม่มีอะไรนะคะ ป้าถาก็แค่หมักเกลือชมพูลงไป แล้วป้าถาก็จะเอาปลามานึ่ง การทำอาหารของป้าถาอาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะคะทุกคน เพราะว่าป้าถาต้องดูแลสุขภาพเนาะดูแลตัวเองป้าถาอาจจะแบบทำเพื่อสุขภาพอย่างเดียวจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเขา พริกป้าถาก็ใส่เลยนะ เพราะว่าป้าถาต้องกินผักนิ่มๆตอนนี้ป้าถาในการที่ป้าถากินยาความดันมากกินยา สลายริ่มเลือดมันทำให้เหงือกป้าถามันจะบวมขึ้นมา เขาเราป้าถาต้องรักษา พวกรากฟันรักษาเหงือก ไม่งั้นมันจะมีโรคปัญหาเกี่ยวกับช่องปากมา มาอีก โรคหนึ่งแล้วเราก็จะได้ยาเพิ่มเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำอาหารการกินของเรานี่แหละดูแลตัวเราให้มัน ให้เราผ่านยาน้อยที่สุด ให้ในการที่เราจะไปรับยามาเพิ่มเนี่ยให้ได้น้อยที่สุด สับปะรดนะคะป้าถาลงไปเลยเพราะว่ามันจะได้เคี่ยวให้น้ำมันสับปะรดมันออกมันก็จะออกเป็นปลาเป็นสามรสมันจะออกหวาน มันจะออกเปรี้ยวหวาน ปลาตัวใหญ่ไงป้าถาทำน้ำเยอะแต่ป้าถาจะราดไม่หมดนะ ป้าถาจะแบ่งใส่จานไว้อีกต่างหาก แต่ถ้าเราราดไปหมดอ่ะมันปิดตัวปลาหมดก็จริงเรากินเรากินหมดก็จริงแต่ว่าเวลา เวลาที่เราเรากินอ่ะมันต้องมันมันต้องเขี่ยผักก่อนใช่ไหมเพราะฉะนั้นป้าถาก็เลยจะใช้วิธีแบบว่าให้มัน ให้มันใส่ ใส่ไปพอพอประมาณแล้วเราก็มา มาไอ้นี่ทีหนึ่ง น้ำแห้ง อันนี้ป้าถาจะใส่เป็นสุดท้าย มะเขือเทศนะคะใส่สุดท้ายเลย ช่วงนี้ป้าถาไม่ได้ลงคลิปหลายวันป้าถาติดงานขาวดำไม่มีเวลาเลย แล้วคลิปป้าถาก็ไม่มีสต็อกด้วยป้าถาก็จะทำไปลงไปอย่างเงี้ย ป้าถาใส่น้ำมันหอยนะคะทุกคนเพราะว่าคุณหมอบอกใส่น้ำมันหอยได้ ป้าถาจะทำตามที่คุณหมอบอกอะนะ เพราะคุณหมอบอกไม่ให้ป้าถาใส่อะไรที่เป็นผงผงป้าถาก็จะไม่ใส่ ป้าถาก็จะใส่เป็นน้ำมันหอย ทำปลาสามรสป้าถาจะไม่ใส่ น้ำปลานะป้าถา อันนี้คือความเป็นความคิดของป้าถาเองนะป้าถาว่าใส่ใส่น้ำปลาลงไปอ่ะ มันมันคาว <laughs> อันนี้คือเป็นความคิดของป้าถาเองนะคนอื่นมาถ้าคนอื่นเขาทำได้ก็ไม่เป็นไร น้ำตาล แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ อุ้ย <laughs> ป้าถาตั้งขากล้องไอ้ไอ้ใช้เตาแก๊สทีไรป้าถาจะเตะ ไอ้นี่ทุกทีเลย เตะขากล้องทุกที ป้าถาต้องเคี่ยวให้ผักมันนิ่มๆ คนไหนที่ชอบกินผักกรอบๆก็ทำแต่สไตล์ตัวเองนะคะทุกคน ไม่ต้องเลียนแบบใครไม่ต้องทำเหมือนใครแต่ว่ารสชาติอาหารก็ทำเหมือนที่ตัวเองต้องการ ใครมีความรู้ด้านอาหารที่จะดูแลสุขภาพ แล้วก็ทำตามที่ความรู้ของเรามีเนาะ แต่ก่อนป้าถาก็เป็นคนที่ไม่ค่อยดูแลตัวเองนะ อาหารนอกบ้านนี่ป้าถาจะ จะชอบมาก จะชิวๆเลยกับอาหารนอกบ้าน ใส่ <coughs> มะเขือเทศ ลงไปแล้วมันจะนัวมาก มันจะอร่อย แต่บางคนบางบางป้าถาเห็นดูบางบางคนเขาก็ใส่น้ำมะขามด้วยนะ แล้วก็ใส่แป้งมันใช่ไหมเพื่อให้มันเหนียว แต่ป้าถาจะไม่ใส่นะ ป้าถาจะไม่ใส่ ป้าถาจะไม่ใส่นะคะ ป้าถาทำแบบของป้าแบบป้าถาแบบนี้ พอใส่ มะเขือเทศลงไป รสชาติมันจะเปลี่ยนนะ รสชาติมันจะออกนัวๆมันจะอร่อย อันนี้คือความคิดของป้าถานะ ป้าถาว่ามันอร่อย รสชาติมันจะ นัวขึ้นมาอีกนิดนึง นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราก็มาราดปลากันเลยนะคะ น้ำราดของป้าถาเสร็จแล้วสามรสนะคะ ผักก็นิ่มแล้ว อันนี้ก็ปลาที่เรานึ่งแล้วนะคะ นี่เราก็มาราดราดเลยนะคะ แล้วก็น้ำมาราดได้เลย เวลานึ่งปลามันจะมีน้ำที่ว่ามันมันออกมาจากน้ำที่ปลาใช่ไหมคะ แล้วก็เอาเทน้ำทิ้งก่อน แล้วก็จะไอตัวปลามา ราดเราก็ราดน้ำลงไปเลย เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะปลาสามรสของป้าถา ฝากกด love กดไลค์กด subscribe ให้ป้าถาด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมป้าถานะคะ bye bye แล้วเจอกันคลิปหน้าเก่าของป้าถานะคะ ว่าป้าถาจะทำอะไรเพื่อสุขภาพอีกนะคะ bye bye ค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะ